สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูผานสีนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังตีกล่องนะครับ เพื่อส่งลูกค้านะครับ กำลังตีกล่องใส่ของนะครับ
ไม่ได้ตีจริง
ส่งลูกค้าจังหวัดอุดรนะครับ ก็พามาดูครับ ผานสีนะครับ ไม่ได้ลงคลิป ชุดผานมานานแล้วนะครับ ก็เลยมาลงให้ดูนะครับนี่เป็นไม่ได้ไปไถลองให้ดูนะครับ ก็ เป็นการไถก็ลองไปดูในช่องครับ มีคลิปที่ทำไปแล้วด้วยนะครับ อันนี้พามาดู ตัว ผานสีนะครับ เราแพ็คไปอย่างนี้ครับ เราส่งไปแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ครับใบผานนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่เข้าไปในรังนะครับ ให้ลูกค้าไปติด ขันน็อตติดนะครับ ใบละ4ตัวนะครับน็อตนะครับ ให้ลูกค้าไปติดเพิ่มนะครับ
น้ำหนัก
ถ้าเราเอาใบใส่เข้าไป กับตัวผานเลยมันจะทำให้ผานสูงนะครับ มันก็จะตีกล่องสูง เป็นกล่องสูงแล้วก็ค่าขนส่งมันก็จะแพงครับ ก็พยายามทำให้เล็กที่สุดนะครับ เพื่อให้ส่งได้นะ ได้ราคาถูกนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ ผานสี่ตัวนี้เป็นระบบคัดท้ายนะครับ คัดท้ายเป็นระบบสปริงนะครับ แล้วก็ตัวเพจนะครับ เป็นเพจสไลด์นะครับ เพจกลมสไลด์4รูนะครับ สามารถปรับองศาได้นะครับ จะเอาแคบหรือกว้างปรับได้นะครับ แล้วก็ ผาน2ใบด้านหน้านะครับ สามารถขยับขึ้นมา ให้กว้างให้กว้างขึ้นได้อีกครับ เยอะอยู่ครับ ให้กว้างให้แคบได้เยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีถังปุ๋ยนะครับ เป็นถังปุ๋ยระบบไฟฟ้านะครับ ก็ มีคานไปให้ด้วยนะครับ เป็นเหล็กขนาด เหล็กกล่องขนาด 2 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับ ตัวหนานะครับ สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ให้ดูภาพรวมๆนะครับ การ ตีกล่องใส่สินค้านะครับ
แล้วนี่เอาไม้ไหนใส่
ไม้อะไรใส่ได้ ลองวัดดู
เอาน้อยใส่ก็ได้วะ
หน่อยใส่ก็ได้
เอาต้องเอาหนามัน
ไม้สี่เหลี่ยมนะ
น้ำไม้แผ่น
ประมาณนี้ครับ ไม้ผานก็ให้ลูกค้าไปขันใส่เพิ่มนะครับมันใส่เข้าไปแล้วมันจะสูงนะครับ มันจะตีกล่องแล้วมันทำให้ กล่องมีขนาดสูงนะครับ มันจะทำให้การขนส่งนะครับ มีค่าขนส่งที่แพงนะครับ ก็เลยต้องทำไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ
ก็ไม่สั่น
ดูออกไหมนะครับ มันก็จะอยู่ในกรงนะครับ อยู่
นู่นอยู่นู่นแหละ
ในกล่องไม้นะครับลังไม้นะครับ ผานชุดนี้ส่งลูกค้าจังหวัดอุดรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนทางร้านนะครับ
มีเยอะ
การใช้งานผานสีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถ
เดียว เดี๋ยวไปเอามา
โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับว่า ใช้งานได้แบบไหนสเปคเครื่องยังไงนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาถามนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ลองโทรเข้ามาถามดูนะครับ ราคาก็บอกได้เลยครับว่าไม่แพงนะครับ ลองโทรเข้ามาคุยกันดู นะครับ ซื้อไปชุดเดียวคุ้มเลยครับ ก็ลดการจ้างแรงงานครับเยอะเลยครับ แล้วก็ ใช้งานคุ้มค่าครับ คลิปการใช้งานก็ลองเข้าไปดูในช่องนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ก็ทำไว้ หลายคลิปอยู่นะครับ ที่เป็นผานสีนะครับ การใช้งาน ติดทางปุ๋ยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยให้ดูบ้าง แล้วก็ถ่ายให้ดูบ้างนะครับ ก็ มีหลายคลิปอยู่นะครับ นี่ก็มาดูงานที่ส่งกัน ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
สั่งท้องนะ
ท้ายเป็นระบบสปริงนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบเกลียวนะครับ เป็นแบบ ขันล็อกเหมือนรถไถเดินตามแบบนั้นไม่เอานะครับ ใช้งานยากนะครับ แบบนี้ก็ใช้งานเหมือน รถผานไถหางไถทั่วไปนะครับผานไถใหญ่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับรีวิวสั้นๆการส่งงานนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังตียังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว ตีเสร็จก็ ลังก็จะดู ดีขึ้นนะครับ ดูสวยขึ้นนะครับ มาดูด้านหน้าด้านหลังกันครับ มาดูด้านหลังครับ ดูคัดท้ายนะครับ ก็เป็นระบบสปริงนะครับ ก็ รูปที่ลงคลิปไปก่อนๆที่เป็นผานที่ยังไม่ได้ทดลองใช้งานให้ดูครับ มันจะไม่เห็นการติด คัดท้ายครับ มันจะไม่เห็นคัดท้ายนะครับ ก็เลยคลิปนี้ก็เลยมาให้ดูนะครับ คัดท้ายลูกค้าถามมาว่าคัดท้ายเป็นยังไงนะครับ ก็ดูกันเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนรถไถทั่วไปนะครับ ติดให้ดูแล้วนะครับ นี่ถ่ายจากด้านหลังนะครับ ก็ คลิปสั้นๆนะครับ สักประมาณ 3-4-5 นาทีนะครับ ก็ มาให้ลูกค้าดู รีวิวไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ารายใหม่ๆนะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ ได้ดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ผานสีนะครับ ผานสีทำรุ่นมันรุ่นอ้อยนะครับ ติดถังปุ๋ยได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะสั่งถังปุ๋ยเพิ่มสั่งได้นะครับ มีถังสแตนเลสถัง เหล็กนะครับ ก็โทรมาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ